สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ เป็นปักหลังปักสุดท้ายของปี 2565 แล้วนะคะ นั่นก็คือพยากรณ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2565 ค่ะ เราจะมาวางแผนชีวิตในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้กันนะว่าดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าในช่วงปักสุดท้ายของเดือนธันวาคม หรือปักสุดท้ายของปีนี้นะคะ คือ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 65 ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และดาวพระพฤหัสนั้นได้โคจรขับเคลื่อนเดินหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยดาวพระพฤหัสได้โคจรวิปริตโคจรถอยหลังหรือพักองศาทำให้ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านอ่อนแรงอ่อนกำลังบางคนขี้เกียจบางคนไม่อยากคิดสิ่งใหม่อยากอยู่เฉยๆอยากนอนดูซีรีส์ไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีอารมณ์ของความเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่ พอเริ่มตั้งแต่ 3 ธันวาคม ปี 2565 และตั้งแต่ 3 ธันวาคมยาวไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 66 เลยนะ เป็นระยะเวลาหลายเดือนเลยทีเดียวนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความกระตุ้นตัวเองมากขึ้น มีพลังมากขึ้นนะคะคิดสิ่งใหม่อยากทำนู่นอยากทำนี่มีแรงขับเคลื่อนในชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ คุณจะมีโอกาสมากมายทางการงาน มีโอกาสมากมายทางการเงินเข้ามา เรามาเริ่มกันที่การงานก่อนเลย ดาวพระพฤหัสให้คุณเต็มที่แบบนี้ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีชื่อเสียงในวงการในสายงานของตัวเอง คุณจะมีเครดิตทางการงานที่ดีค่ะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกค้านะคะ หรือแม้แต่กระทั่งลูกน้องบริวารก็ยังให้การเคารพนับถือนะคะ ลูกค้าจะดีลงานกับคุณมากขึ้น มีการติดต่อเจรจาซื้อขาย ช่วงปลายปีเนี่ยจะมีการปิดยอดขายที่ดีนะคะ ตัวเลขจะเป็นที่น่าพึงพอใจให้กับคุณสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เป็น นักขายนักการตลาดหรือแม้แต่กระทั่งเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าคุณก็จะได้เห็นตัวเลขที่ดีนะคืออาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องถึงตัวเลขนี้แต่มันก็เฉียดเฉียดแตะๆประมาณนี้นะคะคือคุณจะมีความโดดเด่นในสายงานมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะเกี่ยวกับทางการงานได้มาพัฒนาได้มาต่อยอดนะคะเกิดสิ่งใหม่เกิดไอเดียใหม่อยากจะปรับปรุงงานอยากจะปรับปรุงสถานที่อยากจะปรับปรุงออฟฟิศปรับปรุงร้านค้าให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นมีการตกแต่งสถานที่หรือร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วง ปักสุดท้ายของปีเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้กระทำสิ่งนี้นั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในราศีธนูตรงนี้จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดช่องทางทำงานมากกว่า1ช่องทางค่ะคุณจะมี ช่องทางรายได้มากกว่า1ช่องทางและช่องทางงานแน่นอนว่ามันก็มากกว่า1ช่องทางเช่นกันคือมันจะมีลู่ทางใหม่ๆไม่ว่าช่องทางนั้นจะทำเงินให้คุณได้มากหรือได้น้อยก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็เป็นอีกก๊อกหนึ่งที่จะไหลเข้ากระเป๋าคุณประมาณนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนได้บุกเบิกสิ่งใหม่มีเกณฑ์ได้เจองานที่ไม่ถนัดก็จริงมีอุปสรรคมีปัญหาก็จริงแต่ว่าความท้าทายเหล่านั้นแหละจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนงานใดที่เกี่ยวข้องกับวิชาการงานใดที่เกี่ยวข้องกับสายสาธารณสุขการแพทย์พยาบาลที่ปรึกษางานแก้ปัญหางานช่างงานซ่อมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งงานค้างานขายงานบริการงานท่องเที่ยวจะมีมุมที่ดีค่ะเพราะดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรแบบนี้อยู่ในราศีธนูแบบนี้ส่งเสริมดีมากๆงานสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับของกินของใช้เครื่องอุปโภคบริโภคจะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระมัดระวังในเรื่องการงานเลยนั่นก็คืออาจจะมีคนคอยขัดขวางขัดแข้งขัดขารอเลื่อยเก้าอี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเพ่งเล็งมีคนมาก้าวก่ายงานมีคนมาคอยอิจฉาริษยาหรือใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณเสียชื่อเสียงในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็จะยิ่งโด่งดังขึ้นเป็นที่รู้จักในวงการของคุณมากยิ่งขึ้นแต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยทำลายชื่อเสียงแต่ปรากฏว่าเมื่อเราไปพิจารณาดูจริงๆเขาทำอะไรคุณได้ไหมเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้เลยเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับปรุงงานมีเกณฑ์ที่จะยุ่งมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานท้ายๆปีแบบนี้ต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จบางคนมีปิดหยุดยาวช่วงปีใหม่ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบจัดการอย่าดองงานนะคะอย่าดองไปปีหน้านะจัดการให้เสร็จจะดีที่สุดนะคะในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้ รายได้เยอะรายจ่ายก็เยอะตามมาด้วยค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินจุกจิกเลยนะใช้เงินไปกับคนใกล้ตัวใช้เงินไปกับคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินไปกับคู่สามีคู่ภรรยาใช้เงินไปกับลูกหลานใช้เงินไปกับการกินการเที่ยวการดื่มการปาร์ตี้การสังสรรค์อาจจะเป็นการเลี้ยงของบริษัทหรือว่านัดกันกับเพื่อนนะคะเลี้ยงปีใหม่หรือว่ามีการเดินทางไปท่องเที่ยวมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะอะค่ะในช่วง ปักหลังนี้นะแต่การใช้เงินของคุณโดยมากแล้วมันจะเป็นไปกับเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นไปกับเรื่องที่คุณพึงพอใจเป็นไปกับเรื่องของความสนุกความสุขนะคะจ่ายไปกับครอบครัวจ่ายให้คุณพ่อคุณแม่คุณก็อิ่มเอมใจมันไม่ได้จ่ายไปกับของเสียของพังสักเท่าไหร่นะถ้าดวงชะตาของใครมีเกณฑ์เจอของเสียของพังสมัยก็จะบอกไปว่าคุณจะเจอกับของเสียของพังนะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเป็นรถหรือเป็นเครื่องจักรอะไรบางอย่างที่คุณใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นการใช้เงินไปกับเรื่องของความสุขความสนุกสนานเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เข้าสังคมบ่อยๆนะคะแล้วรายรับรายได้มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือคุณมีความสบายใจในการใช้จ่ายเงินหมุนเงินได้คล่องอยู่ธุรกิจการค้าการขายก็ยังไปได้ดีอยู่ใครที่ทำงานประจำก็ยังมีความมั่นคงในเรื่องของการงานดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเต็มกำลังแบบนี้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะบางคนก็อาจจะยังไม่ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัสท้ายปีแบบนี้ด้วยนะคะส่งเสริมทำให้คุณมีความแฮปปี้มีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นใครที่ติดขัดในเรื่องของเงินเงินทองทองนะทำเรื่องกู้ได้นะใครที่ไปขอกู้จากธนาคารหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติดีเลยทีเดียวค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีมีนความรักของคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจผ่านจากการทำงานบางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เจอคนที่ถูกใจที่ผ่านจากการเรียนนะคะเรียนคณะเดียวกันมหาลัยเดียวกันเอกเดียวกันนะคะหรือทำโปรเจกต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์วางแผนทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะคะอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่ามีเกณฑ์เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดด้วยกันแบบนี้เป็นไปได้ค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้ขอให้คุณเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ